แม่ลอยมองเห็นสภาพของผู้เป็นผัว ถึงกับตกใจพร้อมด้วย เจ้าสมพรลูกชาย
พี่พลอยจ๋า เกิดอะไรขึ้นใครทำร้ายพี่บอกทำไมพี่ถึงเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นพี่พลอย
พี่กง
พี่กอง
พี่กงเขาหลอกเรา
หมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไง
เขาไม่ได้อยากจะคืนที่ไร่ที่นาให้กับเรา เขาหลอกพี่จะไปฆ่า พี่กงก็ฟันแขนพี่มาลำพวน
ทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ ทำไมมันชั่วมันเลวในขนาดนี้
ลำพวน
พี่พลอยพี่เจ็บมากไหม
แล้วใคร พี่ของพี่ของเองไปหากำนันก้องก็เป็นห่วงนางไปลูก
พี่พลอย
ไอ้พลอย
พี่พลอยจ๋า
มาแล้วไงบ้าง
ทำไมถึงปล่อยลูกไปแบบนี้
พี่ก้องพลอย กำนันพี่ก้องกำนันฉันว่าอะไรอย่าทำอะไรห้องครัวฉันเลยว่าอย่าลูก
มีคนชั่วพอแล้ว
ใจเย็นก่อนที่ว่า
สมพ่อไปก่อน
น้องชายมึงแท้ๆมึงยังกล้าทำได้ลงคอ
โอ้ สมควรจ้ะ
มึงมันนี่ว่าสัตว์
ลำพวน
ไม่เอาพอแล้ว
ไม่เอาสิ อย่าพูดกับพี่อย่างนั้น
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
บ้านใคร
นี่มันบ้านฉัน
ถ้าลำพวนเป็นเมียพี่บ้านหลังนี้ของลำพวน แต่นี่มันบ้านของพี่
พี่ก้อง
พวกมึงทั้งหมดใส่หัวไป
แกพูดอะไรอ่ะนี่มันบ้านฉันเป็นบ้านของครอบครัวฉันไม่เกี่ยวกับแก
บ้านมึง
แกพูดอะไรอ่ะพี่ก้อง
ถ้าไม่รู้เดี๋ยวกูจะบอกอะไรให้ดู
แกทำบ้าอะไร
ว่าสัญญาเช่า ที่มึงไม่เคยส่งกูเลย
ไม่จริง
บ้านหลังนี้เป็นของกูเว้ย
ไม่ควร
เช่าบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยไปเช่าที่ของแก
สัญญาเช่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังมันจะรำพวนจ๋า
พี่พลอย
ถ้าไม่รู้
ไม่จริงนะลำพวน
มึงฟังให้ดีๆ
เกิดอะไรขึ้นกับพ่อก้องมันเรื่องอะไรอ่ะ
สัญญาเช่าที่ดิน ทำที่บ้านในพลอยและลำพวน
สัญญาเช่า
ได้เช่าที่
พี่พลอย
ของกำนันก้องเกรียงไกรเป็นเวลาสิบปี
ไม่จริงอ่ะ
ที่ดินสองร้อยไร่ที่บ้านอีกเจ็ดไร่สองงาน
ไม่ใช่กับพี่
ไม่เคยส่งเป็นเวลาสิบปีเพราะฉะนั้น บ้านหลังนี้และที่ดินของในพลอย เป็นกรรมสิทธิ์ของนายก้องโดยชอบธรรม ลงชื่อนายพลอย
ไม่จริงได้ไง โฉนดที่ดินปลอมฉันไม่เคยเซ็นไม่เคยทำอะไรกับแกแม้แต่นิดเดียว
โฉนดปลอม
จริงเหรอ
แล้วใครหน้าไหนมันแปะเบอร์ไว้วะฮะ ดู
ตามแต่โลกมองเห็น
เอาไป
ว่าผู้ใด
ไปหัวไป
มาแล้ว
มันไปวะ
เฮ้ย
เราพายอย่าอย่า อย่า แกทำเขา อย่าทำเขาปล่อยปล่อยเขาไปลูก
อย่าลูก
อย่าลูกจะบวชแล้วอย่าทำเขา
กำนันจะหาทางออกอย่างไร
พ่อขออย่า
เจอลูกเขาเจ้าพลอย
อย่าลูก
พอแล้วลูก ไม่เอาพอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อย่าลูก
แล้วแล้ว รับตัว เจ้าพลอยไว้ครับ
อย่าลูก
เออ
พี่ก้อง
เออ
พี่ก้องมาบ้านกูทำไม
เลย
มาบ้านกูทำไม พี่ก้องร้องนะไปแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลา ฟินแป๊บนึงโอ้โห ขอบคุณเอ้ย ทำไมของโกน
ไม่ใช่เปล่า
ไปเลยวะ เฮ้ย
พี่กบ ฉันบอกนะพี่พี่ทำอะไรพี่บอยเลยฉันขอร้อง
ปล่อยพวกฉันไปเถอะฉันขอร้อง
ดูลูกมึง
พี่บอยอย่าลูก
ลูกกูจะฆ่า
ฉันกราบพี่ก็ได้อย่าทำอะไรพี่บอยเลย
เห็นไหม
อย่าลูกก็ทำรับรางวัล
พี่
ผมจะฆ่ารับรางวัล
อย่าทำเขาลูกพ่อขอ จะบวชแล้ว อย่าก่อเวรสร้างกรรมนะลูก เชื่อพ่อ
พี่บอย
เห็นไหมจับพ่อไปประกัน
พี่กบ อย่าลูก
มันมีปืนด้วยปล่อยพวกฉันไปเถอะ
พี่บอยใจเย็นก่อนลูก
ฉันขอร้องนะพี่โก้
พี่กบ
อย่านะ
อย่าลูก
ขอร้อง
พี่อย่าทำอะไรพี่บอยเลย
มึงเห็นไหม
ปล่อยพ่อกูดูดิ
พ่ออยู่ในมือกู
อย่าลูก ทำไม
บ้านหลังนี้เป็นของกูหมดแล้วเว้ย และจำไว้ด้วย ถ้ามึงไม่ออกไป
พี่บอ
กูจะเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ย
มาราคอม สั่งให้ลูกมึงวางอาวุธ แล้วปล่อยกูไป บอก
สมพร เหลือภัย
บอกไง
ถ้ารักพ่อ
บอก บอก
วางอาวุธ
บอก
ต้น
บอก
โอ้
บอก
กี่ดอกเอ้ย เอาอะไรแทงกู อาวุธมันครบมือเลยทั้งมีดทั้งปืน
กูระมันไส้
ทำไม
สี่ปี ออกนอกหน้านอกตาโอ้โห ที่ผายกูหกปีพี่จะพูดบ้างนะ
อย่าบอกเขา เชื่อพ่อ
บอกลูกมึง
ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปลูกวางอาวุธลูกเชื่อพ่อ
เฮ้ย
ปล่อยพ่อพ่อ
และรู้ด้วยนะ ที่นี่คือที่ของกูบ้านของกู
โอ้
กูมีสิทธิ์ทุกอย่างถ้าพวกมึงไม่ใส่หัวไป กูจะลากพวกมึงเข้าตารางทุกคนเลย
ไม่ได้เจ็ดวันจะไปต้นบ้านมึง
ที่ไหนนะครับพ่อรออยู่
ดี
โอ้
ลั่นเงียบเลย
ผมไม่เสียใจครับเพราะอยากเอาออกอยู่แล้ว
เอาบ้านฉันคืนมา เอาบ้านฉันคืนมา
พี่ก้อง
สร้างความเสียใจกับแม่ลำพวนพร้อมด้วย เรืองไพและสมพรผู้เป็นลูก
พี่บอย
มองเห็นสภาพ
แบบนี้ได้ยังไง
เอาบ้านเราไปแล้วพี่เอาบ้านไปแล้ว
บาปเก่า เรามีกรรม ถูกเขาทำเยี่ยงอย่างชาติ บ้านแตก แตก
เดี๋ยวกูไปเก็บของก่อนนะเพื่อนไม่ต้องร้องนะแม่
อ่อน ใช้ อำนาจ มาย่ำยี
ที่เก่าที่เราเกิด ถูกละเมิดสิทธิศักดิ์ศร
บ้านเรา ไปเก็บของลูกไป
ี บ้านเก่า เราเคยมี เหมือนนกนี้ ที่ไร รัง
มันไม่ใช่บ้านเราแล้ว
ไม่มอง
ไม่ใช่บ้านเราแล้วลูก
เราไปแล้ว
ไม่ต้องร้องไห้นะแม่ รีบออกจากที่นี่ เดี๋ยวไปไม่ยอมให้เป็นแบบนี้แน่
ค่ำนี้จะนอนไหน จะมีใคร เห็นใจบ้าง
เก็บของลูกไป
มืดมนสิ้นหนทางสุดอาวรณ์สุดอาวรณ์
สงสารน้องพ่อแม่ สงสารแก ใจสะท้อน อยู่ใน ร้านที่นอนจำต้องจอด้วยจำใจ ใส่วัดอยู่ชั่วคราวลูกไปสมพร
ไม่เป็นไรพ่อ
พาพ่อกับแม่ไปที่วัดก่อนแต่พี่เก็บแล้วลูกที่บ้านเอง
เก็บของ มึงประคองแม่ไปหรือประคองพ่อ
รีบไปนะลูก
ไปอยู่วัดแทนก่อนนะลูก
เดี๋ยวไอ้กองมันจะย้อนกลับมาอีก
แขนแขนขาดช่วยถือด้วย อาหิ้วนี้ด้วย
ใครที่สิ้นเงินทอง ทั้งข้าวของก็ต้องหาย อยู่เป็นก็เหมือนตายจะมีใครเห็นใจเรา แถวนี้มีใครบ้าง บ้านใครว่างบ้างไหม เมตตาพาพวกเรา ไปเลี้ยงข้าวคนละคำ ไอ้ก้อง คนขี้โกง ใครจะช่วยเราได้ หวนคิดถึงนางน้องเจ้ารุ่งทองแม่งามคำคงช่วยได้ ใจดำเสียถ้อยคำไปหาเธอใช่ลูกทอง ลูกทองคนไหนที่ช่วยพี่ได้ ลูกทองช่วยพี่หน่อยลูกทอง
เปิดไมค์ทั้งตู้ด้วยครับ